สวัสดีครับเบาดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ นะครับ สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องทางบ้านครับผมมื้อนี้มากับบ่าวบอยนะครับแดนดินถิ่นอีสานนะครับ แล้วก็คุณยายไพ่เสือบากกะแรงขาดครับ
ยายไพ่เสือแข่งขาสวัสดีจ้า กำลังกันสิมาหาเขียดอีกพี่น้องที่มาเด้อมาหา
ครับมาหาเขียนเบิ่งครับมื้อนี้ว่าสิได้บ่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องมาลุ้นนำกันครับมาลุ้นนำกันครับผม
กำลัง
ครับ
หาเขียดเขาก็มาหอดพี่น้องเลย
แม่นปะ แต้มแรกแต้ม
แต้มที่สาม
ที่สาม
แต้มที่สามแล้วพี่น้อง
ย้อนแสงเลยพี่น้องครับ เขียดโม่ครับพี่น้องครับเขียดโม่
แต้มที่สามนะครับ
โอ้ตัวใหญ่ๆครับ
สาม
ได้3ตัวแล้วครับ หาอยากหากินพี่น้อง บ่าวดินก็เป็นไข่ไปทีเดียวนี่ครับเมื่อคืนนี่หนาวหนาวพี่น้องทั้งฝนทั้งลม เมื่อวานนี่ว่าสิมาพากันมาหานะครับ เว้นผมก็บอกว่าบ่อย
ผมมันออกจากนี่ละไอ้
เอาไม่ยังหนึ่ง
มันออกจากนี่ละมาหัน เขียดตัวเมื่อกี้
เมื่อคืนนี่ว่าโอ้ยเมื่อวานนี่ว่าสิมาหาครับมาบ่ได้พี่น้องฝนตก
ของไฟเบิดมือ
ทั้งฝนทั้งลมครับพี่น้อง
นั่งเฝ้ากองไฟเบิดมือบ่นี่
นั่งเฝ้ากองไฟครับฝนหลงฤดู ขอบคุณพี่น้องขอบคุณ FC ทั้งไกลทั้งไกลเด้อ ครับที่เข้ามาเยี่ยมมาชมนะครับ ฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ มาอยากหากินพี่น้องครับ หาเขียด
คุบเขียดนำกันครับพี่น้อง
ครับผม คุบเขียดคุบกบ สิบ่หมานกบบ่มื้อนี้เบิ่งพี่น้องลมครับ ว่า
หนาวหนาวพี่น้อง
หนาวเลยครับตอนนี้ก็ได้ เอาจะมาลุ้นนำกันครับ อากาศครับพี่น้องครับ ลมว่อยๆพี่น้อง เอานี่ตัวนึงคุบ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 
นี่
แต้มที่4แล้วครับพี่น้อง
แต้มที่สี่แล้ว
แต้มที่4 แล้วครับ เป็นกี่พงโพดครับพี่น้องครับ นี่ กี่
บางโตกระส้นบางโตกระของเงิน
เขาไงครับพี่น้องบางตัวก็ตัวสนอยู่น้ำใบใหม่อยู่ครับ
ฮะ ยังไม่
คุณยายไพ่
เป็นของนี้ไม่เห็นค่ะ
วัดเบิ่งกันนะ คุณยายไพ่ว่าเขียดโม่ลงนี่คุบน้ำจางเนี่ยนะน้ำแหลม
นะ
นี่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 หมบอยู่นี่ นี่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 
ไป
นี่
โอ้
น่ะ
นี่ง่ายมันอยู่หัน
โอ้คือตัวใหญ่แท้
นะ
เบิ่ง
โอ้ยน้ำกับปักจังว่าเฮ็ดหยังน้ำกับบ่ทัน
นี่หัวน้ำ
คือตัวใหญ่แท้พี่น้อง
โอ้ยแล้วบ่ออกฮะนี่
น้ำจาง ไป
ตัวนึงมันลง
เคลียร์เบิ่งที่ไหน
ใช้ไม้เคี่ยออกไกลๆอ้อม
แม่นบ่ล่ะมันเขียดขายาวบ่
บ่เห็นโม่เห็นอยู่
ค่อยๆเคลียร์เบิ่ง
มันลงอยู่นะครับจริง
ใบไม้
พอที่คุบมันคุบบ่ทัน
ใบไม้มันหลาย
หมุนขึ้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 นลงมานี่
เฮ้ยเคลียร์เบิ่ง
นี่
นั่นได้แล้วครับ
ได้แล
แต้มที่5ครั้บ
ว
แต้มที่5ครับพี่น้องเขียดอีโม่ครับ
เห็ดโม่
ครับผม เขาง่ายครับพี่น้อง โอ้ยครบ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  เห็นพี่น้อง
คราวนี้ครับพี่น้อง
อึ๊บ นี่ นี่บ่เลย
นี่
นั่นครับ
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
เขียดโมครับ
ตัวงามๆครับ
ยายไผ่ขุด
ขุดก่อนอ๋อ
เป็นหยังกันนั่น
บ่แม่น
ฝนตกใส่พี่น้องครับเขียดก็อาจสิออกไปน้ำแน่ครับ บางตัวก็ยังอยู่ในไงอยู่ครับพี่น้อง โศก
โอ้ยเมื่อยลอยแขน
โศก
โอ้ยเงินพอ
พี่น้องเอ้ ย
มอยลอยมอยลอย
เฮ็ดเล่นไปซั่นล่ะ
อากาศก็ดีดีครับพี่น้องครับ
อยู่บ้านก็หนาว นั่นนั่นนั่นอาจารย์ยกเขียดที่โมงนั่นนั่นนั่น
ใช่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โคกโคกโคกไปแล้วกั้นออกจากนี่
เห็นบ่
เนี่ยเอาคุณยายไผ่ โอ
ใส่แม่จะดอยอยู่ใส่
้
เออฮะ
จะดอยอยู่ใส่
ไป
นี่เด้มองเขาโต
คือหมาน
ขนาดมันอยู่ตรงโขงมันยังมีอยู่เนาะ ครับพี่น้องครับ
หมาน
มองมันอยู่นี่แหละนี่
คุณยายไพ่คือหมานผมมื้อนี้
มาสุดท้ายหมู่
โซ่หน่อยโซ่หน่อย
เย
คุณยาย้ไพ่เป็นนางเอกเด้อ
จับเดมาไกลๆให้พี่น้องบ้างแน่
เจ้าจริงๆเจ้าจริงๆ
<laughs> ครับผม
คุณยายไพ่เป็นนางเอกช่อง
เป็นนางเอกหลายอยู่นี่
เอาแต่บ่ได้พ่อปนกับพ่อล่ะครับมื้อนี้ อากาศดีดีพี่น้องมึง
โตกว่าสุดท้ายอยู่นี่ประเต็น
ลม ลมว่อยๆพี่น้องมึงลมเย็นเย็นครับ
มันตกไปหัน
โศกบ้าบอยโศก
นั่นนั่นนั่นเอาแม่อาจารย์
แม่นบ่ได้บ่
เอาดินแล้วแม่
ใส่
โอ้นี่เด็มือหก
น่า ได้บ่
กี่โม
น่าโลตัวงามอยู่ครับ
โอ้ ตัวใหญ่อยู่ตัว
ห่างห่าง
ตัวงามอยู่ครับพี่น้องครับน่ามาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับ มานี่แล้วครับพี่น้อง ลมเย็นดีเนาะ
เย็นแล้วจะหนาวคนเดียวคันบ่เฮ็ดเวียก
ฝนตก
ลมเย็นไม่ว่าแต่ย่านลมหนาวมา
เมื่อคืนนี่หนาวหนาวครับพี่น้องครับ
ยับออกเต็มยับออก
ลองอยู่เถียงมึงแน่คันบ่หนาว
มื้อแลงสิได้กางเต็นท์นอนพู้นล่ะ จะเอาเต็นท์มากางนอนมื้อแลงหนาวโพดโล หนาวจนบ่าวดินเป็นหวัดพู้นล่ะครับ กืดๆเลย
ฝนตกขี้มูกไหล
ตีมออกแม่ โศกโศกพวกเราก็โศกกัน
โอ้ย
<laughs> กุกะขวบบ่กุ
ครูกับขวมพ่อครูมันเบาหลาย
โอ้ย บ่สามัคคีเจ้า
ของมันหวานมันประมาณนั้น
ตลอดเลย
อู้เสียงลมพี่น้อง
อ้าย
ปลาขมิ้นบุบบับบุบบับ
ตัวข้างหน้าไปคนนั่งตัว
ที่จังเสียงกบ
นี่ก็คือจะเสียเลย
แอบโหลด
ก็ไม่หนาหนาตรงนี้จะได้ตรงนี้ เจ้าเราคุบเอาไหน
ได้ปะ
จ้ะ
ได้แล้วปะ เฮ้ย แม่นอยู่ปะ
โดดมานี่แล้วครับผมพี่น้อง ต้องโดดจะปากพี่น้องมันสิตื่น
บ่ได้สนใจเต้นลงน้ำซ้ำ
จะปากพี่น้องจะปากพี่น้องมันสิตื่น
ตัวใหญ่อยู่เด้อนั่นดิโอ้ปลา
นี่
โอ้ตบมือให้ตบมือให้ตบมือให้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 
โอ้เหี่ยวแตก เหี่ยวแตกเหี่ยวแตก
เอาละเด้อเอาละเด้ออย่า
อย่าปากอย่าปากพี่น้องมันสิตื่นมันสิตื่น
เออไปละกลัวมาหันอีกเห็นบ่มันออกจากนี่ละ
ตัวใหญ่อยู่ครับ
ยายติ๋มก็สิเอา
ติ๋มที่กัดมันคือติ๋ม
เออ
มาลุ้นน้ำกันอีกครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วครับ คุบเต้นลงเลย
เอาใบตองขึ้น
แม่ คืองมนี่ดู
ลงอีกแล้วโอ้ย
แม่
ลงหันสิคูบได้จ้ะ
ใจ
แม่จ๋า
อะไรอ่ะ
คือว่าสาน้ำออกแน่นี่
จ้ะมันลงหันมัน
เขียนหม้อเต้นลงนี่ครับพี่น้อง
น้ำตู่
ตัวใหญ่อยู่ได้มันกินแม่ มันกินตัวใหญ่
เบิ่งคุบเบิ่ง
ถ้าน้ำออก
มันกินตัวใหญ่แม่มันที่อยู่หันละ
ต้องสาน้ำตัวนี้ออก เดี๋ยวมันก็แล่นลงมาอีก
พยายามย้ายให้ลงย่อมได้
พูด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 มาบอยมาคุบมาคุบ
เป็นไงบ้าบอย
ไอติมคุบแล้วโอ้ไอติมคุบแล้ว โอ้โห น่า
หมอเอาไว้ แต่คนละตัวกับคุณยายไพ่ครับพี่น้อง
ครับ
เอาว่าแม่นสามตัว
เมโซ่เนี่ย
สองตัวครับพี่น้อง
บ่แม่นสามตัวบ่แม่นบ่
สามตัวนึงมันตัวใหญ่
แม่น ใบใหม่
ตัวนึงตัวใหญ่
เขาว่าสามตัวดิ
ตัวนึงตัวใหญ่ตัวที่คอยอันนี้ มันขอเต็งน้ำเนี่ย
เป็นน่ะ
ได้บ่
ได้
ไอ้เห็น
เอาคุบคุบมาบอยคุบคุบ คุบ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 
ก็สิว่าท่าน
<laughs> โอ้ตัวงามอยู่พี่น้องว่าไงครับ
น่าตัวนึง
ครับผมคุณยายไพ่ก็ได้ครับ
ไอ้ผู้ละโต
ยายบอยสิไล่คุบเก็บหมูครับพี่น้อง
อาจารย์ยศอาจารย์ยศ
ได้บ่ได้บ่
ได้ได้ได้
น่าโอ้คือหมานแท้นอ มาหิมหวยครับบางหันอยู่บนหวยครับ
โอเค
มาในหิมเซ่หิมหวยครับ
ขวดเอาแค่หน่อย ขวดอีก อาจารย์อาจารย์
ใส่ใส่
ก็มันเต็มมันเลย โอ้แม่นเลย
มันจะ
นี่แม่
เอาหมดเลย ของโปรด
เล่นข้างบนเลย
ฝนตกนี่ไปเสียไม่ใช่นี่
ถ้าคนเขียดิแม่
เออ
ว่าเขาเจ้ามาเคลียร์อยู่
เขาจะหาแต่ฝนมาทำลง
คุบคุบคุบ
นี่
เก็บโอ้ตาเปียก
โอ้น้อยหน่อย น้อยหน่อยเอา
มาเก็บหม้อน้ำกันครับพี่น้องครับ ได้พอปนนี่ดอกครับมื้อนี้
พอคนเขียดิ
โอ้ย เคลียร์หลายมื้อนะ ครบบ่บอย ครบตัวบักใหญ่นะ
ตาย
โอ้ เอา ติ๋ม ติ๋ม โอ้
มันอยู่ลึกเกินไปแล้ว ตัวบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ย บ่ได้ซ้ำพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย
อีจิม มาทำงานเลย
คือบ่รู้จักคุบเลย คุณติ๋มก็ได้ บ่ได้ ตกง่าย ใหญ่เลยพี่น้อง ลงน้ำซ้ำครับ เดี๋ยวบ่าวดินบ่าวบอยก็กลับละครับ เพราะว่าสิมีพัสดุมาส่งนะครับ กลับมาหาพอได้ป่นครับมื้อนี้
หมายนี่
พี่น้องไทยครัวอยู่ฝั่งพุ้นครับ
คนละฝั่ง
ได้อยู่บ่ บอย พี่น้องเบิ่งแหน่
ครับ
ไป
พอได้ป่นครับผม
ได้อยู่เด้ครับพี่น้องครับ เนี่ยผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้
เห็นบ่ครับผม เห็นมันแดด แต่ป่นนึงพอดีครับ ป่นอิ่มอยู่เด้อครับผม
ครับผม
20-30 โตอยู่ครับผม
ครับผม ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ FC ครับ ขอบคุณกำลังใจจากครับ จากพี่น้อง จากพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ฮอยดินถิ่นอีสาน channel นะครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมเด้อครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม